สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่าน ทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศ ทุกๆทุกคนลุงป้าน้าอา วันนี้มาพบกับช่องหนุ่มต้นอีสานนะครับ วันนี้จะพามาชม แปลงถั่วดิน ถั่วดินต้มนะครับ ถั่วดินที่เราเอาเม็ดไปต้มกินเอาไปคั่วได้ครับ ถั่วดินนี้นะครับ อายุเดือนกว่าๆครับ เดือนกับอีกเจ็ดวันครับ นี่ครับ ใส่ปุ๋ยไปครั้งหนึ่งแล้วครับ ถั่วดินแปลงนี้ครับ ใส่ปุ๋ยไปหนึ่งรอบแล้วครับ ปลูกไว้พื้นที่นิดเดียวครับ ปลูกแค่นิดเดียวครับ ปลูกเอาเม็ดพันธุ์ก่อนครับ ปีนี้ปลูกไปซื้อเม็ดพันธุ์มาแล้วก็มาปลูกเพาะเอาเม็ดพันธุ์ก่อนครับ รอปลูกปีหน้าแปลงใหญ่ๆแล้วครับ ปีนี้คือปลูกเอาเอาพันธุ์มันไว้ครับ รอปลูกปีหน้าครับเนี่ยครับ การการงอกการเจริญเติบโตก็พอใช้ได้อยู่ครับ ผมไปซื้อเมล็ดพันธุ์มา เขาจากต่อเขาเจ้า เขาขายกิโลละสี่สิบบาทครับ แถวนี้ขายกิโลละสี่สิบครับ พอพอได้อยู่ครับ พอได้เชื้อปีหน้าอยู่ครับ มันจะมีถั่วดินเม็ดใหญ่กับถั่วดินเม็ดเล็ก ฝั่งนี้จะถั่วดินเม็ดใหญ่ครับ นี่ครับ ฝั่งนี้จะเป็นแปลงถั่วดินเม็ดเล็ก ลูกเล็กๆมีอยู่สองข้อนะครับ นี่ครับ อันนี้จะเม็ดใหญ่ฝักยาว จะมีประมาณสามข้อสี่ข้อครับถั่วดิน อย่างนี้แหละครับชีวิตเกษตรกร อะไรที่สามารถปลูกได้ปลูกเอามาปลูกหมดครับทำยังไงได้ครับ เกิดมาเป็นลูกเกษตรกร เกิดมาเป็นลูกเกษตรกรเราต้องสู้ชีวิต ถ้าไม่สู้เราก็ไม่มี ขนาดสู้ยัง บางครั้งก็ท้อบางครั้งก็ ก็เหนื่อย แต่เราก็ต้องสู้ ถ้าไม่สู้เราก็ไม่มีอยู่ไม่มีกิน ไปยืมใครก็เขาก็ไม่ค่อยอยากจะให้ยืม ทุกวันนี้การยืมตังคนเนี่ย โอ้ คนที่เขาจะให้ยืมนี่เขาก็คิดหน้าคิดหลังเขากลัวจะไม่ได้คืน ไม่ใช่ว่าจะยืมง่ายๆนะครับ แม้แต่พี่น้องก็ยังยืมกันยากเลยครับ ทุกวันนี้เงินทองเงินทองไม่เข้าใครออกใครครับ แต่เราก็ไม่อยากจะยืมหรอกครับ เรายังสามารถ ร่างกายเรายังมี สามสิบสอง อย่างอยู่เรา ยังทำได้เราก็ต้อง ดิ้นรนสู้ชีวิตทำเกษตรกร ผลผลิต ทุกอย่าง ที่สามารถปลูกได้ขายได้เราก็ปลูกเราก็สู้ ดีที่สุดครับ คือเป็น อาชีพสุจริต อาชีพสุจริตครับ เกษตรกรนี่ครับ นี่ครับ เริ่มจะออกดอกแล้วครับ ถั่วดินนี้มันจะอยู่อายุประมาณ สามเดือนกว่าๆครับ ก็ ถอนออกมาขายได้แล้วครับ สามเดือนกว่าๆนี้ก็ถอนแก่ถอนออกได้ขายได้แล้วครับ ถั่วดินนะครับ อายุสามเดือนกว่าๆ ผมก็ใส่ปุ๋ยไปรอบหนึ่ง ฮอร์โมนก็ ฮอร์โมนก็พ่นไปรอบหนึ่งครับ นี่ครับ ยังไงก็ขอพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศลุงป้าน้าอา ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์กดแชร์ให้หนุ่มต้นอีสาน ให้ครบ หนึ่งพัน เร็วๆหน่อยนะครับ ตอนนี้มีผู้ติดตามยังไม่ถึงร้อยเลยครับ ไม่รู้วันไหนเดือนไหนจะครบ หนึ่งพัน ยังไงก็ขอฝาก พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านฝากกดไลค์ให้ถึงพันได้เร็วนะครับ ยังไงก็ขอจบ คลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ